ปากซอยนั่งคอยว่าใครจะมาเรียกใช้ ถึงสายก็คงต้องคอยต่อไป เมื่อไรเมื่อไรจะรวยสักทีเนาะ น้ำมันมันก็แพงก็ต้นคอย รายได้ไม่ค่อยจะพอกับรายใช้ ฟังเพลงก็มีแต่คนหลายใจ
นี่เป็น
เมื่อไรจะสมหวังกันสักที
<coughs> บรรยากาศที่ เขื่อน
เกิดเป็นมอเตอร์ไซ
ศรีนครินทร์ยามเย็นนะครับ
ค์รับจ้าง นั่งข้างทาง
ช่วง ค่ำๆนะครับ
มองว่าไม่ดี
4-6 ทุ่มครับวันนี้ได้มีเวลามาอัปเดต
ยังไม่มีใครจะมาสนใจ
บริเวณ สันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับที่ จังหวัด
เหมือนใครใคร
กาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ คนนะครับก็ มา เขาตกเบ็ด นะครับบรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจนะครับจาก การทำการทำงานนะครับ
ยังไม่มีใครจะมาสนใจ
ไอเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ย ทั้งหัวกูอะ ประมาณ 2,000 กว่าบาท หัวลูก
ใครจะมาสนใจ
ขายเลย ง่ายๆเลยเปลี่ยนเป็นตังค์ดีกว่า
รวยจนก็คงไม่สำคัญ แค่เธอรักฉันคนเดียว
อันนี้อาหารมันบ่นี่
เนี่ยครับ
อ๋อ
รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มอง
ก็ลอง
ไม่ดี
ใส่เบ็ดด้วยครับ
ส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุกที่ ยังไม่มีใครจะมาสนใจ ก็ไม่ลอง
เป็นไง
ไม่รวยเหมือนใครใคร
แล้วเมาแล้ว วางได้วางเนี่ย
ไปที่ใดใครก็มองว่าเข้าที่ส่งเธอไปทุกทางไม่ได้เร็วรีไปไหนก็มีแต่คนจะสนใจ เขาหล่อ เขารวย เส้นใคร เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไม่ได้ทุกที่ ยังไม่มีใครจะมาสนใจ ก็ไม่ลอง ไม่รวยเหมือนใครใคร
เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆ นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆ
ใจ
นี่เขาเอิ้นเขื่อนศรีนครินทร์
แค่นั่งเงียบๆ เงียบๆ นะคะ แค่นั่งเงียบๆ เรียบๆ นะคะ
ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้มาล่องแพที่แพผึ้งหลวง แพหลังที่ 5 นะครับ ของกาญจนบุรีนะครับ กับทีมงานนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ สำหรับผู้ที่จะมาล่องแพในช่วงวันหยุดเทศกาล ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ 086-175-8986 นะครับ กับแพผึ้งหลวง โทรจองล่วงหน้าได้นะครับ
ฉันเสียใจที่เธอมีใคร
มาปิดบังฉัน
หลอกให้รัก ให้รออยู่ หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจ ที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจ แต่ขาดเธอไป ไม่ตาย ไม่ตายหรอกเธอ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
ช่างมัน มันปล่อยให้เพชร มันไม่รู้อยู่แล้ว
ใช่
อะไรนะ
ไม่ควร
บ้า
ก็อยากจะขอ
เขารับทราบค่ะ มาตอนแรกเลยนะ
ให้เธอเข้าใจ
รับทราบค่ะ แต่เมื่อกี้บอกว่า